สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดกับลูกกับหลาน เข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อพี่น้อง พากันมากับ น้าไข่หมกแน่ กับน้ากุ้งมากับลูกสะใภ้มาเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง พากันมาหาหน่อไม้อีกแล้ว คือเก่า เฮ็ดได้เอาไม้เอาผ้าหาตัดผ้าตัดเอาไม้ขอเกาะเกาะเอาลูก เข้าไปหาไม้นะตัด ก็เอาหน่อไม้ซะก่อนนะพี่น้องเมื่อกี้สิไปหาตัดไม้ขอ แป๊บหนึ่ง สบายดีพี่น้องสบายอีกเถื่อที่สองเลยจ้ามาเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง มากับงาม
แหนงมันบ่นะ
แมงมัน เกิดเกิดน้ำเกาะ หาหน่อไม้มันอยากลำบากหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีน้ำ น้ำเกาะเกาะเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ลองแหนงเร็ว แหนงมันมัน
แม่ไหนให้ข้าวกุ้งจะมาสอน เอาเกาะหน่อไม้ก่อน
โอ้
แม่จะเกาะหน่อไม้หักลงไว้บ่
ตกแล้ว
เออ
เด็กซะ
อยู่ซ้ายเกาะหักลงไว้
ก่อนนี่
แม่บริเกาะ
งั้นนี่เขาเจ้าฮักมัน
เขาจะหักแล้วเขาลืมเขาสะอ้อนกับบ่จัก
ก็บ่ได้บ่ จะ
ตอนนี้นะกุ้งกระสอบเอาหน่อไม้
ชอบ ชอบมันเอาไหม
สอบเอาหน่อไม้แล้วจ้ามีชีที่เกาะหน่อไม้ให้ลูกไข่สอบด้วยพี่น้อง
ไข่มุกเป็นมือกลอง
นะไข่หมกเป็นมือกล้องให้คันมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อคันสั่นๆจะล้านจับกล้อง
นี่แม่เขาว่าตัวนี้เลย เขาเจ้าฮักเขาเจ้าบ่เอา
บ่เคยจับกล้องจักเทือ
หากมาจับนี่
เพิ่นเพิ่นจับลองจับกล้องลองเบิ่งพี่น้อง
ตั้งแต่มือนะผมเคยจับ แต่โดนละ ตั้งแต่อยู่นำแม่นุก เคยจับ แต่นี่ ได้บ่
พี่น้องก็เอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
โอ้ยลงมาแล้ว
โอ้ย เขาก็เกาะหน่อไม้ มันขึ้นเหี่ยวหมดแหละ
จะว่าไง
อืม เอา เอา
ได้อยู่บ่แม่
เอาแห้งเกาะเกาะเกาะน้ำเกาะน้ำเกาะ เอา อันนี้มันแมงหรือบ่เอาก็ยาตัวนี้
แม่
เกาะเอา คันบ่ใส่ไม้เกาะบ่ได้มันได้พี่น้องเอ้ยมันขึ้นที่ยำแหนงมัน หนอมันหมดอยากหมดรุ่นแล้วหนอมันมีแต่แหนง นี่
ฮะ
ฮะ
ก็แล้วผัดบ่ลง
ก็แล้วเอาเอาบ่ถึก เออสิถึกถึกมากเออลงแล้วบัดนี้ เด็กพี่น้องพี่น้องเห็นแหนงหน่อไม้บ่ กุ้งสิเกาะเอาเด้อจ้า
ก็คอยมันบ่ลงขนาดแห้งทำนี้มันยังบ่ลงมัน
ลงอยู่เด็ แม่งหน่อไม้ ลงกะยักข้างได้ขันผลลงกะลีลาได้มาใหม่นี่ก็พอมันได้ โอ้เจะลอยเจะลอยลงพู
จะได้เดือดเลย
ลงแล้วหนึ่งอัน ลงแล้วหนึ่งอัน อันที่สองลงมาอีกแล้ว
เกือบตึกหัว
อันที่สองลงมาอีกแล้ว
ย่าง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 ตรงนี้ ย่างตรงนี้แหละ เอาตัวใหญ่
เจ้าก็มาทางปองยับมาเบื้องพีตีบ่มันบ่ขาด ถึงบ่ ได้อยู่บ่ฮะ คันบ่ถึงแล้วมาคอยสิเกาะ มาคอยเกาะ
เทิงเนี่ยมัน
มันบ่ได้แล้วจะเกาะจำเหงามันก็บ่ใกล้ปานนั้นแหละเออ เดี๋ยวลงมาแล้วพี่น้องแล้วตัวที่สามแล้ว ตัวที่สามแล้วเดี๋ยวตัวที่สี่ต่ำๆนี่สองอันเรียนกันอยู่ต่ำนี่
ตัวนี้เนาะแม่
เออสองอันเรียนกันต่ำๆวันนี้ก็ เลาะออกมาฮอดพี่เลยเด้อพี่น้องหาหน่อไม้หาไข่หมกก่อน พี่น้อง ข้าวหมูตอน เนื้อหน่อไม้ไม่กี่หาสิเต็มกระตาเลยพี่น้องย่างน้อยหนึ่งจึงบ่เต็ม จะนั้นก็เต็มกระตาเลยนี่ หาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องมาหมูตอน ไปไปปุ๊ไปไปทางไข่หมกปุ๊ย่าง หาเติมอีกนิดหน่อยก็ พอดีล้นได้กระตาหนึ่งเด้อพี่น้องหาหน่อไม้มา
แต่ละหนึ่งประมาณได้แปดถุงเนาะแม่
ได้ฮอดบ่แปดถุงอะจกเอาน้ำออกมากินหน่อย ผู้ผู้ไปฮอดเดิน
พอแล้วนะ
ตัวสีขาวก็หน่อไม้เนี่ยว่าเขานะ ขาวบ่
แม่มึงทำไมอะไรแม่มึง ไปนะ เล่นทำไมทำไมทำไม
ก็เอาก็เอาเอา ต่ำบ่หรือตึอยู่ต่ำบ่หรืออยู่เชิง เขาเจ้าอันหัวควายเด็ดดุเนาะพี่น้อง หน่อไม้ พอได้กินอยู่หน่อไม้ตอนนี้ยังบ่ทันได้อึดปานใดพี่น้อง ก็เอาเฮาเอาไม้คอเห็ดไม้คอไม้คอไม้คอ ไม้คอเกาะหน่อไม้แม่จีน นี่
พอได้บ่แม่ แม่ลองมา
เอา เอา พอได้บ่ ก็ได้ก็ก็เอา สิเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยเห็นยังน้อยนังจังบ่เต็ม ยังบ่ได้เมื่อหาเต็มกระตาพุ่นเด้อจังสิได้เมื่อ เกาะได้หันได้เรื่องเกาะแต่ว่าบัดมันตกแล้วมันอยากบ่อยากออกมาทางนอก มันตกเข้าใน <laughs> ย่างไปเบิ่งน้องหันก็เด้อย่างมาเบิ่งน้องอันนี้ น้องขี้คุ้ยนี่นี่ เออ บกหรือเนาะแห้งเลย บ่มีปลา แห้งเลยพี่น้อง เมื่อก่อนน้ำยังเต็มอยู่ เมื่อกี้ก็มาสิ เอาเบ็ดเอาปลาเนี่ยแล้วมันแห้งอ่ะ เจ้าก็มีอันนั้นมีหูหู มีหูกบก็ไปจักแห้งเลยได้แถวนี่ คันเห็นหูนี่เจ้าก็มีกบก็ไปจักเนาะหูกระปูพี่น้องเอ้ย เด้บริเวณน้ำนอง เมื่อกี้นี่ก็คือป่า อันนั้นก็ป่าหน่อไม้เด่นหน่อไม้สักหลังพี่น้องพอได้อยู่ได้กินหน่อไม้ยามนี่ ถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ธรรมศาสตร์บ้านเฮา อยู่ไปสิแหละสนุกสบายอยู่ สบายเข้าป่าเข้าดงพี่น้อง บ่ได้เข้าในเมืองบ่เห็นรถเห็นล่านะหมู่ เห็นแต่ป่าหน่อไม้เห็นแต่ป่า ไม้แก่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความสุขไม่จิตพ่อซ้ำนี่ ยังมีอยู่บ่ยังหลายอยู่บ่ลูก
ยังอยู่เลยแม่
ยังอยู่บ่ เอามาสอบเอา เก็บมาโฮมกันลูกมุกเอ้ย เออเก็บมาโฮมกันมาสอบ
นี่เนาะอันนี้แม่
มีหัวหน่ออีก เอาเสียบไปให้น้าสาวซับเอาไว้ลูกไว้
มันอยู่สูง
สูงบ่ก็เอา หักลงมากับพี่น้อง หมดก็มากแท้แท้เอานี้แต่หมดก่อน ยังไม่ทั้งกุ้งหักลงมา พอดีเผื่อเมื่อเฮือนล้นกระตาพี่น้องเอ้ย
เอาเลยอย่าบอกว่า
ยุง ยุงก็ครบพอยุง นี่ เห็นไหม หน่อไม้หน่อตอกพ่อได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็ก้อนหน่อไม้พี่น้อง โอ้ลำนะให้นางกุ้งเกาะเอาอยู่ในผู้พี่น้องเอ้ย ไม่อยู่มันอยู่ในเด้อ พี่น้องบ่เห็นน้ำดอกมันอยู่ใน เอาคลิปนี่แม่จีดสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่จีดพ่อแอแน่เด้อ ขอบใจ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบใจหลายๆลาไปก่อนจ้าไข่มุกลาในลูก
สบายดี บ๊ายบาย